สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ป้าเดือนมาเฮ็ดอันสังขยาหมากฟัก ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนกำลังตกแจ๊ะๆ อยู่ เบิ่งพุ้นน่ะ ฝนตกแจ๊ะๆ อยู่ ฝนตกจ้าจ้า เดือนมาเฮ็ดสังขยา เปิดเบิ่งสังขยาพี่น้อง มันจะเป็นแต้วพี่น้อง นี่สังขยา สังขยาฟักทองพี่น้อง สังขยาฟักทอง อันนี้เหลือป้าเดือนก็เลยเฮ็ดใส่อันนี้สังขยาฟักทอง สุกแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ป้าเดือนก็สิปิดแก๊สบัดนี้ สุกแล้ว ปิดแก๊สก่อน มื้ออื่นเช้าเราค่อยกินพี่น้อง สุกแล้วก็ปิดแก๊สพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว แข็งขึ้น สุกแล้ว นี่พี่น้อง สังขยาฟักทอง นี่สังขยาฟักทองพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็สิกินบัดนี้ อันนี้เหลือจากไอ้นั่นมา ป้าเดือนก็สิเฮ็ดไว้ถ้ากินกับอันข้าวเหนียวมูน เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวดำมามูนกินมื้ออื่น เหลือกะทิอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าป้าเดือนใส่กะทิกล่องเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกะทิ ใส่กะทิกล่องเฮ็ดสังขยาฟักทอง ใส่ไข่บ่กี่หน่วยดอก ใส่ไข่อยู่สองสามหน่วยพี่น้อง นี่สุกแล้วป้าเดือนก็สิปิดไว้ มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะจั่งค่อยสิกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้าเราก็สิกิน อันนี้สุกแล้วเด้อพี่น้อง สังขยาฟักทอง ปิดก่อน ปิดเตาแก๊สนำ ปิดเตาแก๊สนำ เบิ่งบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศฝนตก เบิ่งฟ้าแดงแดงพี่น้อง ฝนตกฝนลงคัก อันนั้นถังน้ำสแตนเลส ถอดเสื้อเข้ามาในครัวกันฝนตกพี่น้อง ปิดไว้ เอ้า บ่แน่ใจนะ เดือนปิดแก๊สไปเนาะ บัดนี้ลืมแล้วนะ เบิ่งใหม่ก่อนพี่น้อง สำรวจแก๊สใหม่ก่อน สำรวจแก๊สใหม่ก่อน โอ้ ปิดแล้ว บ่แน่ใจจั่งซี้ล่ะ ขี้ลืม ขี้ลืมพี่น้อง ขี้ลืมหลายก็ได้ แนวเฮ็ดย้านนั่นเขาเจ้า โอ้ ข้าวมีหน่อยเดียวนะ แช่ตู้เย็นไว้จักหน่อยนะ ข้าวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แช่ตู้เย็นไว้ก่อนข้าว แซ่บตรงนั้นแหละ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ไปได้เมลอนมาหน่วยบักใหญ่เลยมื้อ หน่วยหนึ่ง 99 บาท เมลอน เมลอนลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง นั่นสับปะรดสิ อันของเจ้านายก็สิปอกให้อันลูกเพิ่นกินมื้ออื่น แต่ว่าอันนี้ของป้าเดือน ป้าเดือนซื้อมา เบิ่งเมลอนหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่ ซื้อมาจากบิ๊กซี 99 บาท หน่วยบักเอฟเลยพี่น้อง มื้อนี้ หน่วยใหญ่คัก นี่ล่ะป้าเดือนว่าสิทดลองปลูกเมลอนจั่งซี้ลองเบิ่งล่ะพี่น้อง มันสิได้คือจั่งเขาเจ้าว่าบ่ เดี๋ยวป้าเดือนสิลองปลูกลองเบิ่ง คันปลูกเป็นนั่นผลสำเร็จ ป้าเดือนก็สิปลูกเฮ็ดคือจั่งเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ สิทดลองปลูกจักสามสี่กระถางลองเบิ่งก่อน อันซุมหนึ่งป้าเดือนก็เอาให้หมู่ไปปลูก เพาะมันแล้วละ ขึ้นแล้ว แต่ว่าเอาไปปลูก อันเกิดใหม่กำลังเป็นดอกพี่น้อง คือต้นน้อยๆ นั่นคือเป็นดอกไวแท้ เดี๋ยวมื้ออื่นป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ ป้าเดือนปลูกเมลอนไว้ แต่ว่าต้นน้อยๆ เตี้ยๆ มันแก่นเนาะพี่น้องเนาะ แก่นแล้วก็เลยนั่น ป้าเดือนมาเปลี่ยนกระถางใหม่ล่ะ เป็นดอกเลยมันน่ะ ทีแรกก็อวบๆ ดอก พอเปลี่ยนกระถางใหม่ล่ะ หยอดลง เดือนก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องมาเบิ่งว่าสิเอาหยังมาลงเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กราบงามในอ้อมอกอ้อมใจ ติชมได้ตามใจชอบ ขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ Good night.